โอเคนะคนดูวันนี้นะ ผมจะไปท้าพี่โอสามหนึ่งนะครับ กับธันวาแล้วก็ไอเตอร์นโมนะครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้ตึงเหรอ พี่โอก็โม้ไปงั้นแหละครับ ไม่ได้ตึงเลยหรอก เดี๋ยวถ้าวันนี้นะครับพวกผมแพ้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปโดดน้ำโชว์เลยนะครับ
แต่ถ้าพี่โอแพ้ พี่โอก็ต้องกระโดดด้วยนะครับ
พี่โอก็ต้องโดด เดี๋ยวเราจะไปบุกห้องพี่ ONAMO เลยนะครับ
เฮ้ยพี่โอคะสามหนึ่งเปล่าเว้ยสามหนึ่งเปล่าสามหนึ่งเปล่า
อะไร
สามหนึ่งไหมเห็นว่าตึงอ่ะใครแพ้โดดบ่อน้ำไหมครับ
กี่โมงแล้วเนี่ยจะมาอะไรเนี่ย
เท่าไหร่วะดูดิ
เนี่ย
เที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่งแล้วยังไม่ตื่นอีก
เออใช่ใช่เที่ยงครึ่ง
โอ๊ย
สามหนึ่งครับ
อะไรมามากับใครเนี่ย
ไอ้หลังแล้วไอ้เตอร์นโมแล้วก็ผมครับ
ไม่ไปโรงเรียนเหรอวันเนี้ย
อ๋อปิดเทอมแล้วครับ
โอ้ย
สามหนึ่งครับเร็วๆใครแพ้โดดบ่อน้ำ
ไม่เล่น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 
ใครแพ้โดดบ่อน้ำ
ช่วงนี้ขี้โม้บ่อยช่วง
นอน
เตอร์มาช่วยดิเตอร์
นี้ขี้โม้บ่อย
กูจะนอนฮัน
โอ้ ตื่ นรู้สามหนึ่ง
โอ้ ย
สามหนึ่งสามหนึ่ง
นอนเว้ยไม่เล่นเว้ย
สามหนึ่งใครแพ้โดดบ่อน้ำผมจะเอาพี่ไปโยนบ่อน้ำแล้วพี่ไม่รู้
ลงน้ำใช่ไหม
ใช่
มา มา วันนี้พี่ ONAMO เนี่ยจะมาสามหนึ่งกับแก๊งประกาศนะครับมาท้าพี่ ONAMO ถึงที่เลยวันนี้ ไม่ไหวแล้วเอาเลยยังเอ้ยมาทำไมอ่ะเอาเลยนะ มา ล่วง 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 เอ้ยไม่ยิงข้างบนดิครับไม่มีชั้นสองดิครับมาดิ ล่วงหนึ่ง ตายแล้ว เฮ้ยวอร์มอยู่ครับคนดูวอร์มอยู่ตอนแรกของวันวอร์มอยู่ตอนนี้วอร์มตอนนี้วอร์มตอนนี้วอร์มนะเว้ย มันเฟี้ยวอย่างวะ ยิงก็ไม่โดนเว้ย ขอตึงๆหน่อยได้ปะขอร้องแหละขอตึงๆหน่อยได้ปะ ขอตึงๆหน่อยได้ปะยิงไม่โดนอย่ายิงเลยเว้ย มาดิเว้ย ดาวหนึ่ง อยู่ไหนน้องไม่ได้น้องดาวหนึ่งแล้วนะ ดาวสอง ดาวสาม มาดิ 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 มาดิน้อง มาดิน้อง
ตอนนี้แค่วอร์มครับ
ลืมเปลี่ยน skill เอ้ยลืมเปลี่ยน skin ปืน
สามหนึ่งเอาพี่โอละโมไม่ลงแม้แต่นิดเดียว
ลืมเปลี่ยน skin ปืนครับ
อย่าอ้างได้ไหมครับ นี่นี่นี่ตาแรกของวันเลยเนาะไหวหรือเปล่า ร้อยหนึ่ง
ขึ้นบนก่อน
แดง
หัวพยายามวะ
ดาวสอง
เดี๋ยววะฮะ
ดาวสอง ดาวสาม
โอ้ เซฟอ่ะ โดนเซฟอ่ะ
ไฮไลท์เซฟ
ไม่ได้ตึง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  โดนเซฟ
แดง โอ้เข้าหลังเว้ย
อ้าวซองไหมไม่
อะไรอะไร
วู้
ผมไม่ได้ใช้รีเสิร์ชครับผมใช้ซอง
มันเข้าหลังผมมาคนดู
เอ้าคุณบอกว่าใช้ซองเข้าหลังได้คุณไม่ได้บอกว่าห้ามใช้อันนี้
ห้ามใช้
คือคือกล้ากล้าป่ะครับกล้าวัดบ้าลุมบ้า
อ่าเราก้าวัดนะเราก้าวัดอ่ะ
เออมัวแต่อ้อมไม่ใครจะไหวบ้าอ้อมอ่ะ
กูที่แพ้ครับ
ดาวดาว
โอ้โดนยิงหลอก
ดาว
เขายิง
ดาว
เฮ้ยในไอ้โง่
แดง
ผมว่านะ
แดง
เอาเลย
เรียบร้อยตัวแตก
แดง แดง
ฮะ
ไม่ดาวอ่ะคนดู
อ๋อมันเอาเต่ามากับพี่โอมา
เฮ้ยมันเอาเต่ามาเหรอ
เอาเต่ายังไม่ cooldown นะยังไม่ติด cooldown นะ
เออไม่เกี่ยวหรอกเว้ยไม่เกี่ยวหรอกเว้ยเหลี่ยมเว้ยเหลี่ยมเว้ยคนดู
คุณยังบอกอยู่เลยว่าเอามาไม่เกี่ยว
เออใช่พี่พูดเอง เข้าหลังครับ
เออ
เขาได้โล่แล้วสวยแล้วเรา
ไม่ได้โหลอ่ะ
เขาอยู่มันแต่แล้วเขา
สามสอง น้องปลุกปีศาจขึ้นมา อย่าอย่าระวังน้องจะขำกันไม่ออกในวันที่พี่เอาต้องเอาจริง
ฮ่า
ฮ่าได้
อ๋อแต่ผมใช้ซองนะ
โอ้ยไม่มีอ้อมหรอกครับบอกไม่เห็นตัวเลย แดง
ตุย
อยู่ไหนวะ อีกสองตัว
วอยวอ
ไปออกในบอลหน่อยครับจะยิงในบอลดิครับน้องแดง
ป้า โอ้วิ่งทะลุออกมา
แดง
นี่ทะลุไอ้วอ
เอออยู่ดีๆก็วิ่ง
<laughs> ร้องแล้วเว้ย ร้องแล้วเว้ยเหลือธันวาคนเดียวเว้ย เหลือธันวาคนเดียวเว้ย
เออ เออ
เฮ้ย
โอ้ ไอ้ป้าแดงๆกลางจอ
โป ลุงหนวดเล่นโปเหรอครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ลุงหนวดไม่เคยเล่นโปครับ
เอ้ยกินปืนมาพี่เอ็ด
มาดิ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 
เอามาผิดนี่
สี่สองแล้วนะครับผมไม่แพ้ด้วย
แดงแดงกลางจอ
ผมไม่แพ้ด้วย
โปแดงแดงกลางจอ
เป้าแดงๆกลางจอครับโป
ไม่ได้ครับไม่มีปุ่มนะครับไม่มีนะครับไม่มีเล่น
เป้าแดงกลางจอครับเป้าแดง
ไม่ไม่มันมันเป็นปุ่มไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวน้ำแน่เลย
พี่โอเล่นให้
เป็นอะไรอะครับ
ตานี้วอร์มครับตานี้วอร์ม ตาหน้าเกิดเลยไม่ตาย
เฮ้ย
จอ
ตายเลยเหรอ
โอ้ไม่น่าเล่น Desert เลยเว้ย
เอาโล่หน่อย
แม่งเอ้ยไม่น่าไปวัด Desert เลยเว้ยเมื่อกี้
มือซ้ายมือขวา
เฮ้ยเขาเก่งเว้ย
เอาตัดมือขาดเลย
ไม่จะขึ้นบนแล้วอ้อมทำไมอ่ะไม่มาทีเดียวละล่ะครับน้องกลัวเหรอ
พี่อยู่ไหนก่อนตอนนี้ผมยังไม่เห็นพี่เลยเนี่ย
ใช่ครับ
มาดิน้อง
มามามาคนที่มาใส่หน่อย
ต้ม
น้องถอยครับน้อง
แดง แดง มาดิน้องจะอ้อมทำไมล่ะแดง
เอาพี่จริง แล้วพี่ก็จะถอยตลอดเนาะ
ไหนวะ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  เลี้ยววะหน่อยครับเลี้ยววะหน่อยเลี้ยววะหน่อยโอ้โหนัวมากคนดู
นั่นมันเล่นแฟนใต้สะพาน
นัวจัด
เออผมโคตรเลยอะ เออที่มันเกิดน้ำได้
นัวจัด
พี่ก็จะวิ่ง
เลี้ยวบอลหน่อยครับคนชื่อเตอร์อ่ะเลี้ยวบอลหน่อยแดง
ไอโอนะไอโอนะเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเย็นเย็น
เอาเอ้ย ไม่ไม่ เอา เอาผมไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้
เฮ้ย
เอาจุบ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 หน่อย โอ้น้องก็ไม่ออกไอ้บอลอ่ะ
อะไร ไม่ทันเข้า
ไอ้บอลใครอ่ะ เออออกแล้วนะออกแล้วนะออกมาเลย
โอ้โคตรเหลี่ยมอ่ะโคตรเหลี่ยม
ออกออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย
เอ้าเอ้า
อะไรอ่ะไม่ชุบเองอ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
เมื่อกี้ติดเล็บเมื่อกี้ติดบั๊กเมื่อกี้ติดบั๊ก
ผมว่าไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย
ดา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 
อะไรอะอยู่หลังกล่องนี้
ดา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 
แม่ให้ยิงได้ไงวะ
กลัวไม่กล้าเอาไป
โอ้ยปืน
แดง
หมกแวง
มันไม่ดาวได้ไงวะ
เออ
เฮ้ยดาวดิเฮ้ยดาวดิเฮ้ยดาวดิเฮ้ย
ไม่ดาวครับไม่ดาว
เดี๋ยว เลือดเยอะเลือดเยอะ
โอ้โห
แบบเลือดห้าร้อยอ่ะ
เลือดหนึ่งล้าน
เอ้ยคุณจะขังเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ได้ขังอะไรเลย
ไม่ขังไม่เหลือ
โอ้ยโดนยืนรอ
แต่ถ้าคุณยิงผมในไอ้วออ่ะคุณเหลี่ยม
แล้วหมวกหาย
แล้วก็เสียเวลาชุบอีก
เออแล้วหมวกหาย
อย่าปากดีพี่บอกแล้วอย่าปากดี
แก้ครับแก้
น้อง พี่บอกน้องแล้วดิ น้องโดนดิครับอีกบินสุดท้ายแล้วนะ โดดน้ำนะ
เดี๋ยวขอเล่น
เอาครับแก้ครับแก้ครับแก้ครับ
เออจะขอแก้เหรอครับได้ครับ
เย้
ไม่หวั่นครับ
แล้วพี่โอก็บอกว่าก่อนจะแก้ต้องโหลดน้ำก่อน
มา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  ไม่ไหวแล้วด้วย ไม่ไหวแล้วด้วย
น้ำรั่ว
จะอ้อมอีกแล้วเหลี่ยมอีกแล้ว เหลี่ยมอีกแล้วเว้ยคนดู
ใครเอาป้อมปืนมาวะ
แดง แดง
เอ๊ะ
อายุไม่เกี่ยวกับตัวเลข
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับ
แดง
เออทำไมฟอนยิงไกลจังอ่ะ
มันหมดระยะสอง
แดง
เอ๊ะ
อันนี้ก็
แดง
โอ้ยโอ้ยโดนได้ไงวะ
ตีวอนะครับเอ๊ะเรื่องมันเปอร์ กลัวอะไรวะ
ตัวอะไร
แดง
โอ้
ไอเตอร์ไม่มาด้วยอ่ะ
แพ้ละ ไอ้เตอร์
แดงหมด
แก้ครับแก้ครับแก้ครับ
มาดิ
เอาเจ็ดวินครับ
พวกปีศาจออกมาจากถ้ำเหรอ
เอาเจ็บวิน
มาด
โอ้
ิ
เออเอาเจ็บวิน
อันนี้มันหกวินน่ะอันนี้มันหกวิน
เอออันนี้
เฮ้ย
หกวินน่ะ
หกสามรู้เรื่องนะคะ
นะครับผมเจ็ดวิน
เฮ้ยน้องพวกเองสามคนนะเว้ย
ขอเปลี่ยน skin ปืนก่อน
มันเป็น skin
วิน้ำลายเหลือเลยครับ โอ้โหไม่ไหวได้ไงวะ
มากดกดกดผมแก้มา
ชุดไม่มงคล
คนดูครับเราให้แก้หรือเปล่าล่ะ
เปลี่ยนชุดแป๊บนึง
แพ้ต้องโดดน้ำนะรอบเนี้ย
ครับ
ได้
โอเค
เดี๋ยวโดดท่ายากให้ดูเลย
โอ้
กดเลยนะ
โดดท่ายากด้วย
เกมนี้เกมที่สองนะครับขออนุญาตกดเลยน้องจะสู้พี่ได้เป็นเนี่ย
สวยละมันยังหก